ทำไส้ขนมปังกันค่ะ ไส้ขนมปัง ยายจะอบขนมปังนะคะ ขนมปังซื้อมาค่ะ แล้วก็จะมาทำไส้ ใส่น้ำตาลลงไป ทำง่ายๆ กินง่ายๆ สไตล์เราเอง ใส่นิด ปรุงหน่อย ไม่อร่อยก็ใส่เพิ่มนะคะ ยายใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ไปปั่นกับใบเตยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวทำให้มะพร้าวสุกนิดนึงนะคะ อืม ใส่หวานอีกนิดนึง หอมน้ำมะพร้าวมากค่ะ มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวเผานะคะ ยายจะใส่นมสดลงไปหน่อยนะคะ นมสด รอให้เดือดแป๊บนึง เสร็จแล้วใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอม ผสมกับแป้งนะคะ แป้งข้าวโพดหมดนะคะ ยายใช้เป็นแป้งข้าวเหนียว ทำให้เป็นครีมค่ะ ตีไฟนิดนึง ยายแอบชิมแล้วนะคะ อร่อยมาก หอมน้ำมะพร้าวน้ำหอมกับใบเตยนะคะ สีสันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็รสชาติอร่อยมาก เคี่ยวอีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยจ้า ปิดแก๊สได้ ใส่ขนมปังลงไปเลย ยายก็จะไปอบหม้อลมร้อนนะคะ นี่ก็จะมีหน้ากล้วยหอมด้วยนะคะ ยายจะใส่กล้วยหอมด้วย นี่แล้วก็เนยสดน้ำตาลนะคะ จะไปอบหม้อลมร้อนกันค่ะ ความจริงกินแบบนี้เลยก็อร่อยนะเนี่ย ใส่ลงไปเลย อบ อบหม้อลมร้อน แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ อบให้กรอบนิดนึง หน้าขนมปังเหลืองๆเกรียมๆหน่อยนึงค่ะ อร่อย เรียบร้อยจ้า ขนมปัง ที่ยายอบ ใส่ ใบเตยที่ยายทำตะกี้นะคะ น่าทานมาก ใส่มะพร้าวใบเตยนะคะ เรียบร้อยสังขยาใบเตยใส่มะพร้าวรอใส่กล้วยอีกรอบนึง สามชิ้นสุดท้ายใส่เนยและกล้วย กล้วยเนยน้ำตาลนะคะอันนี้ กล้วยเนยน้ำตาล หน้าตา หน้าตาก็จะประมาณนี้ โอเคค่ะ